วันนี้จะพาไปดูนางเงือกตัวจริงที่ไหนอะไปดูกัน
สุภาพวันนี้เรามาดูตัวอะไรกันลูก
มาดี มาดูนางเงือก
ดูอะไรลูก นางเงือกเฮ้ยในเดอะมอลล์มีนางเงือกด้วยเหรอ
มีแมวด้วย
ฮะมีแมวนางเงือกด้วยโอ้
และมีบ่อบอลแล้วก็มีระบายสีหอย
โหดูนี่นี่ไงนางเงือกว้าวสวยมากเลยอยากดูไหม
อยากดูแล้ว
แล้วทุกคนเคยเห็นนางเงือกตัวจริงหรือเปล่า เรามาดูนางเงือกตัวจริงกันที่เดอะมอลล์บางแค
วันนี้นางเงือกยังไม่มาแต่ตาระบายสีบอกหอยกันต่อ
โอเคไป
อันนี้ลูกนก
ฮะ
นี่ไงลูกนก
โอ้เพียบเลยเนี่ยมีทั้งเครื่องหมายรูปนกด้วยนะ
ซูกัสก็จะระบายสีเปลือกหอย มีพี่ๆมาคุยเล่นกับซูกัสด้วยนะ พี่ๆน่ารักกันมากเลย ซูกัสระบายสีไปด้วยแล้วก็คุยกับพี่ๆไปด้วย ซูกัสระบายสีเปลือกหอยเป็นรูปนกนะคะทุกคน
เสร็จแล้วทุกคน
ดูพี่ก็ติดอะไรมาเนี่ย
ติดตามมาให้
มีติดตา
ซูกัสระบายสีลงเปลือกหอยรูปนกสวยมาก
ตอนนี้นางก็จะมา
ไหนไหนเฮ้ยประตูแง้มๆใครไปแง้มเนี่ย
ตอนนี้มีคนมารอดูนางเงือกตัวจริงเยอะมาก น้องซูกัสกับพี่เตตัสตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่านางเงือกตัวจริงออกมาแล้ว นางเงือกสวยแล้วก็เก่งมากเลยนะคะทุกคน คุณแม่ชอบและประทับใจมากๆ
ยังไงมั้ง
สวยมากทุกคนพี่เขาสวยมากสวยจริงๆอ่ะ
ใช่สวยมากพ่อก็ชอบ
โฟกัสอยู่นู่น
ใช่ใช่
แล้วเราก็ตื่นเต้นมากๆ เราจะมาถ่ายรูปกับนางเงือกตัวจริงกัน
คุณพ่อคุณแม่บ้านนี้เชิญเลยค่ะ โอเคเชิญนะคะ
โฟกัสทางนี้บ๊ายบาย
มีท่านไหนยังไม่ได้ถ่ายไหมต่อคิวได้เลยนะ
บ๊ายบายครับ เป็นไงมั่งเจอนางเงือก
พี่คะสวยมากเลยว่ายน้ำเก่ง
เราก็ทำมือเป็นรูปอะไร
เป็นรูปหัวใจ
รูปหัวใจใช่ไหม โอ้แต่ทำไงทำไงโชว์พ่อหน่อยอ๋อทำอย่างนี้เหรอโอ้โห
เจอนางเงือกตัวจริงสวยมาก
และเราได้ถ่ายรูปนางเงือกกับพี่โดนัทด้วยนะ นางเงือกพี่โดนัทสวยแล้วก็เก่งมากๆเลยนะคะ กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย